ว่าหากต้องการสร้างความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนให้กับประเทศชาติ ต้องเริ่มที่การปลูกฝังให้คนไทยปฏิบัติตามหลักค่านิยม 12 ประการ ตามนโยบายของรัฐบาลและคณะรักษาความสงบแห่งชาติ โดยพวกเขาพร้อมที่จะนำพลังความมุ่งมั่น ความรู้และความสามารถ มาเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนอนาคตของประเทศ ติดตามได้กับคุณธนัญญาพิพิธวณิชการครับ
ก็แบบอยากจะใช้ความสามารถเนี่ยให้แบบบ้านเมืองสงบมีความสามัคคีกันอะไร
ความรู้ที่ได้เรียนมาครับก็อยากปกติผมเรียนกฎหมายอยู่แล้วตอนนี้ก็จะเอาความรู้ที่ว่ากฎหมายเนี่ยมาพัฒนาประเทศ
ก็ทำให้ประเทศชาติแบบ พัฒนาก้าวไกลไป ออกไปถึงต่างชาตินะครับ
นักศึกษาต่างสะท้อนเป็นเสียงเดียวกันว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านับจากนี้พวกเขาจะนำความรู้ความสามารถที่ได้จากการศึกษาเล่าเรียนไปพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้เกิดความสงบเรียบร้อยซึ่งถือเป็นความหวังสูงสุดในชีวิตของพวกเขา เมื่อถามถึงแนวทางในการพัฒนาบ้านเมืองในอนาคต พวกเขาต่างตอบว่าการเร่งปลูกฝังให้คนไทยดำเนินชีวิตตามหลักค่านิยม 12 ประการของนายกรัฐมนตรีเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเนื่องจากหลักค่านิยม 12 ประการเป็นพื้นฐานค่านิยมที่ดีงามของไทยซึ่งสามารถช่วยให้สังคมเกิดความสงบสุขได้อย่างแน่นอน
รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ค่ะ เพราะว่าถ้าเรารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ก็จะไม่มีการขัดแย้งเกิดขึ้น ทุกคนในชาติก็จะรักและปรองดองกันมากขึ้นค่ะ
ก็ต้องเป็นข้อที่2ค่ะเสียสละซื่อสัตย์แล้วก็อดทนเพราะถ้าทุกคนปฏิบัติเหมือนกันยังไงบ้านเมืองก็ต้องเจริญอยู่แล้วค่ะ
ผมว่ามีระเบียบวินัยนะครับ เพราะว่า คนเราไม่คนในประเทศไทยคือไม่ค่อยมีระเบียบวินัยเท่าไหร่ครับ เหมือนใช้กฎจราจรก็ไม่ค่อยถูกต้องอุบัติเหตุก็เกิดเยอะมากบ่อยมากครับ
ก็อยากให้มีระเบียบวินัย เพราะมีระเบียบวินัยมันก็จะดูแบบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรต่างๆทั้งงานทั้งเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าทุกคนมีความพอเพียงใช่ไหมคะ ก็จะไม่มีเกิดการขัดแย้งเกิดขึ้นค่ะ ก็คือเราจะพอเพียงในสิ่งที่เรามี เราจะไม่พยายามค้นคว้าหรือแบบหาสิ่งอื่นที่แบบให้มันมากมากเกินกำลังตัวเองอะ
ก็ผมอยากให้คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมนะครับมากกว่าส่วนตนเพราะว่าทุกวันนี้ผมเห็นว่าทุกคนเนี่ยเกือบ เกินผมว่าเกินครึ่งเนี่ยก็คือแบบว่า เห็นยึดหลักประโยชน์ส่วนตนมากกว่าส่วนรวม
นอกจากนี้พวกเขายังเปิดเผยถึงค่านิยม1ใน 12 ข้อที่พวกเขายึดเป็นคติประจำใจตลอดมาอีกทั้งอยากเห็นคนไทยทุกคนถือปฏิบัติอย่างพร้อมเพรียงเพื่อความก้าวหน้าของสังคมไทย ทั้งหมดนี้คือพลังความพร้อมของนักศึกษาที่มีความมุ่งมั่นจะร่วมสร้างชาติผ่านค่านิยมไทย 12 ประการที่รัฐบาลพยายามรณรงค์ให้คนไทยทุกคนได้กลับมาคิดทบทวนและนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อสร้างความเข้มแข็งและอนาคตที่ยั่งยืนของประเทศไทย ธนัญญาพิพิธวณิชการห้องข่าว NBT